หมอ ก็บอกว่า ไขมันตันในเส้นเลือดสมองหยุดอะไรก็ไม่เข้าใจจนเป็นมากขยับตัวไม่ได้นอนต้อง แขนขา ตายไปสิ่งก็ผมก็รักษาไปหลายแห่ง ใครว่ายาอะไรดีก็สั่งมาหรือหมอที่ไหนเก่งๆก็ไปรักษา แต่ไม่ประสบผลสำเร็จ <laughs> ผมก็เลย มาดู BioAstin เนี่ยมันน่าจะตรงผมทดลองกินแล้วมันไม่มึนก็ เดินไปไหนมาไหนก็ ใกล้ๆอย่างนี้ก็ เดินได้ ใช้ BioAstin เนี่ย ผมไม่ต้องไปพบแพทย์2 ปีกว่า ก็ อาการก็ดีขึ้นไม่เวียนหัวร่างกายมันก็ไม่มีอะไรผิดปกติก็อยู่ไปเรื่อยๆแล้วใครก็บอกว่าผิวพรรณดีขึ้น เคยเป็น สะเก็ดเป็นเม็ดเป็นอะไรมันก็หลุดหายไปเวลาผมเดินกลางแดด แดดร้อนๆคนเขาพบเจอข้างทางเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ทำไมผิวพรรณดีขึ้นผมก็ให้ญาติพี่น้องเอาไปใช้คนละกล่องสองกล่อง แล้วเขาก็ว่าดีก็ ถ้าไม่มีของปลอมก็ถือว่าดีที่สุดแล้ว รักษาคุณภาพไว้อย่างนี้ช่วยเหลือคนไทยได้เยอะ